ครัวคุณย่าอาหารเหนือ สวัสดีเจ้า คุณย่ามีหยังมาอวด นี่เลย จี้กุ่ง 480 ตั๋วเจ้าคุณผู้ชม เยอะแยะเลย เดี๋ยวจะเทหื้อผ่อเจ้า ว้าว เยอะแยะเลยค่ะ เต็มนี่เลย 480 ตั๋ว ตั๋วใหญ่มาก มันก่ำลังเต้นๆ เลยเจ้า 480 ตั๋ว ตั๋วละ 2 บาทค่ะคุณผู้ชม อันนี้เกือบ 1,000 บาทนะเจ้า ล้างมันก่อนเจ้า ก่อนตี้เฮาจะเด็ดปีก เด็ดปีกแล้วก็เอาขี้ออก คุณผู้ชม เกือบเต็มหม้อนี่เลยเจ้า หม้อใบนี้หม้อเบ้อเร่อเลยนะเนี่ย มันต๋ายเรียบร้อยแล้วเจ้า ตั๋วใหญ่อ้วนมาก นี่ ตั๋วใหญ่ๆ ค่ะ ตั๋วใหญ่เบ้อเร่อเบ้อเร่อเลย อย่างนี้เลย ตั๋วใหญ่มาก ทีนี้ก็ไปจัดก๋าน เอาขี้มันออกเจ้า เอาขี้แล้วเอาปีกมันออก เอาปีกมันออก ปีกมันจะมีสองจั้นนะเจ้า มีตึงอันน้อยแล้วก็อันใหญ่ หักคอมัน เอาขี้ส่วนนี้ออก แล้วก้น นี่เลย ตังก้นก็เอาออกเจ้า ไปใส่ขี้ก่อนเจ้า เดี๋ยวพอเอาขี้มันออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณย่าจะถ่ายหื้อผ่อแหมรอบนึ่งนะเจ้า คุณผู้ชม คุณย่าเอาขี้มันออกเรียบร้อยแล้วเจ้า ตั๋วใหญ่ๆ อ้วนๆ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ก็แพ็คใส่ถุงเข้าช่องฟรีซได้เลยเจ้า ตั๋วอ้วนๆ เลย 480 ตั๋วเจ้า ใจ๊เวลาแกะปีก แล้วก็เอาขี้มันออกประมาณ 2 ชั่วโมง นานมาก ดู อ้วนๆ ใหญ่ๆ เลยเจ้า คลิปนี้แค่อวดจี้กุ่งเจ้า โชว์จี้กุ่ง บ่ได้ลืมนะเจ้า ฝากติดตามครัวคุณย่าอาหารเหนือตวยเจ้า เจอกั๋นคลิปหน้าเจ้า ขอบคุณเจ้า